จะเป็นยังไงเมื่อเธอไปจองห้องพัก แล้วดันไปเจออดีตสามี หลังจากที่ไม่ได้เห็นหน้ากันมากว่า 10 ปี สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนัง rom-com เรื่อง She is Love นำแสดงโดยเฮลี่เบนเนต แซมไลลี่ และมาริซาอาเบลล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หลังแพทริเซียเดินทางมาถึงอังกฤษ แล้วแวะเที่ยวยังชายหาดได้สักพัก เธอก็ก้มลงดูนาฬิกา ซึ่งพอเห็นใกล้ได้เวลาเช็คอิน ก็ออกเดินทางไปที่โรงแรม พร้อมเปิดฟังข้อความเสียงจนรู้ เธอมาประชุม แต่ที่พักในเมืองเต็ม เลยต้องจองที่พักนอกเมือง เมื่อแพทริเซียมาถึงที่พัก ก็พบมือถือใช้การไม่ได้ แถมบ้านก็ถูกล็อก เธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยนอนรอจนกระทั่งคนดูแลมาหลังคนดูแลมอบกุญแจให้แพทริเซียก็บอกขึ้นไปพักได้ตามสบาย เธอก็หอบข้าวของขึ้นบันไดพร้อมบ่นไม่หยุด เนื่องจากไม่คิดว่าจะต้องมายกกระเป๋าเอง แถมห้องก็ไม่สวย เธอที่เริ่มเหนื่อยเลยดื่มก่อนจะไปล้างหน้าล้างตาเพื่อเตรียมตัวเข้านอน ด้านแพทริเซีย ทันทีที่เธอเริ่มห่มผ้าก็ได้ยินเสียงเพลงที่ฟังแล้วคุ้นหู เธอที่สงสัยจึงค่อยๆแอบลงไปดูแล้วพอเห็นคนที่เปิดเพลงก็ตกใจจึงรีบหลบทว่าเขาก็เห็นเธอเข้าพอดี ดังนั้นพอรู้ตัวว่าเปิดเพลงเสียงดังทั้งที่มีแขกมาพักจึงรีบตามไปขอโทษ ส่วนเธอที่ทีแรกไม่กล้าให้เขาเห็น แต่พอทำใจได้ก็ค่อยๆโผล่หน้าออกไป เมื่อไอริสเห็นแพทริเซียก็ค่อนข้างตกใจ และพอทั้งสองคนคุยกันก็ทำให้รู้ไอริสเป็นเจ้าของที่พักแห่งนี้ ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว เพราะข่าวล่าสุดที่เขารู้คือเธออยู่อเมริกา แต่ยังไม่ทันคุยจบ หลุยส์แฟนของไอริสก็กลับมาพอดี ด้านไอริสเขารีบลงไปหาหลุยส์ในลักษณะที่ทำตัวไม่ค่อยถูก แต่หลุยส์ก็ไม่ทันได้สังเกต เพราะมัวดีใจที่ได้งานแสดง จึงเล่าให้เขาฟังไม่หยุด แต่สักพักก็สอบถามเขาเป็นอะไร แล้ววันนี้มีคนมาเข้าพักไหมทว่าเขาก็เลี่ยงที่จะตอบจนเธอเริ่มสงสัย เขาจึงต้องรีบบอก เขาโชคดีที่ได้เจอเธอ เพราะเธอเป็นคนที่น่าทึ่งก่อนจะเข้าเรื่อง ตอนนี้ภรรยาเก่าของเขามาพักอยู่ที่นี่ครับ ขณะไอริสพยายามอธิบายให้หลุยส์เข้าใจว่าการที่แพทริเซียมาพักเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ก็ทำให้รู้ เขากับแพทริเซียเลิกลากันมาแล้ว10 ปี และก็ไม่เคยติดต่อกันเลย ซึ่งตอนนี้แพทริเซียก็รู้แล้วว่าเขามีแฟน หลุยส์เลยสงสัย แล้วเขากับแพทริเซียจะไม่อึดอัดเลย เขาเลยบอกก็คงนิดหน่อย จากนั้นก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยโดยทำไปดีใจที่หลุยส์ได้งานหลังไอริสเจอแพทริเซีย เขาก็เข้าไปโกนหนวดเครา นั่นแหละยิ่งทำให้หลุยส์ระแวง เพราะจู่ๆเขากลับมาทำตัวหล่อ เขาเลยอ้างเพราะจะอายุ 40 เลยต้องดูดีเข้าไว้ ด้านแพทริเซีย เธอลงมาขอยืมใช้โทรศัพท์ เพราะมือถือใช้การไม่ได้ เพื่อจะเรียกแท็กซี่ออกไปทานข้าว หลุยส์ที่กำลังทำอาหารอยู่พอดี เลยชวนให้อยู่ทานด้วยกัน แต่เธอก็เกรงใจ เพราะกลัวหลุยส์จะไม่สบายใจ เนื่องจากเธอเคยเป็นภรรยาเก่าของไอริส แต่พอได้ยินหลุยส์ยืนยันไม่คิดมาก ก็ตกลงจะทานด้วยครับ ในขณะที่หลุยส์ขึ้นไปปลอบใจตัวเอง ให้เป็นผู้หญิงใจกว้าง ไม่หึงภรรยาเก่า เพราะไม่มีอะไรที่น่ากังวล ทางด้านแพทริเซียกับไอริสก็กำลังถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอย่างสนุกสนาน โดยที่พอแพทริเซียรู้ไอริสยังคงทำเพลงอยู่ ก็แซวเขาเขียนเพลงเกี่ยวกับเธออยู่บ้างไหม ด้านหลุยส์แม้พยายามทำใจให้สงบ แต่ก็ไม่อาจละความหึงหวงได้ เลยไปพานใส่คนดูแลเรื่องเมนูอาหารที่จะทานพรุ่งนี้ทำให้คนดูแลงุนงง เธอจะจริงจังอะไรขนาดนั้น เพราะแขกมีแค่แพทริเซียคนเดียว วันต่อมาแพทริเซียก็ออกไปปาบอลเล่นแต่เช้าทำให้ไอริสกับหลุยที่ตื่นขึ้นมาเห็นสงสัย เธอทำแบบนั้นไปทำไม เธอเลยบอก เธอกำลังใช้ความคิด ไอริสที่ไม่อยากเห็นเธอทำกระจกแตกเลยลงไปดู เมื่อแพทริเซียมาทานอาหาร เธอก็ดูจะไม่ค่อยสบอารมณ์ที่เห็นไอริส หลุยที่ทนอยู่กับบรรยากาศน่าอึดอัดไม่ไหว เลยปลีกตัวไปท่องบท ส่วนแพทริเซียกับไอริสที่อยู่กันตามลำพังก็เริ่มสงครามประสาทแข่งกันกินอาหาร ซึ่งไอริสที่กินเสร็จก่อนเลยเรอออกมา แพทริเซียจึงด่าเขามาทำตัวทุเรศเขาเลยย้อนเธอเองก็เหมือนกัน เพราะมีเศษขนมติดอยู่ที่ใบหน้า ในขณะไอริสไปรื้อของเก่าๆมาตั้งโชว์ แล้วพยายามตั้งสมาธิแต่งเพลง ทางด้านแพทริเซียก็รวบรวมความกล้าลุกขึ้นแต่งตัว เพื่อจะลงไปคุยกับไอริส แต่ก็ลีลาอยู่พักใหญ่ เพราะทำใจไม่ได้สักที เมื่อแพทริเซียลงมาหาไอริส ก็ทำทีเป็นเข้าไปดูรูปที่เขานำออกมาโชว์ พร้อมแซวไปเรื่อย ส่วนเขาพอได้จังหวะก็ถามเธอ เคยกลับไปที่บ้านบ้างไหม เพราะเขาเคยกลับไป ซึ่งเธอก็เคยกลับไปเช่นกัน เพียงแต่ไม่ได้เข้า เพราะกุญแจไม่ได้วางอยู่ที่เดิม หลังไอริสกับแพทริเซียคุยกันไปเรื่อยเปื่อย เรื่องที่ 2-3 ปีแรกหลังเลิกกัน เธอเคยคิดว่าจะเจอเขา แต่กลับไม่เจอ และเรื่องที่เธอเคยเป็นนักเขียน แต่ตอนนี้ทำอย่างอื่น จึงอยากให้เขาเอาผลงานในอดีตของเธอไปเผาซะ เพราะมันห่วยแตก สักพักก็รวบรวมความกล้าถามเขา ทำไมเขาถึงไม่โทรบอกเธอ ตอนที่พ่อของเขาเสียชีวิต นั่นเลยทำให้เขาอึดอัด เธอที่รู้เขาเศร้าจึงรีบเข้าไปขอโทษ พร้อมบอก เธอเองก็รักพ่อของเขา เพราะเปรียบเสมือนพ่ออีกคนของเธอ เมื่อไอริสเลิกร้องไห้ก็ขอโทษแพทริเซียที่ไม่ได้โทรบอกเธอ ซึ่งเธอก็ยอมยกโทษ พร้อมแซวกลับ มันเป็นหน้าที่ที่เขาควรโทร เพราะพ่อของเขาโทรเองไม่ได้ นั่นเลยทำให้ทั้งคู่ระเบิดหัวเราะออกมา ในขณะที่ลุยส์อยู่ท่องบทกับคนดูแลไอดิสที่เลิกดื่มก็กลับมาดื่มกับแพทริเซียแล้วก็ชวนเธอคุยจนรู้เขารู้สึกตัวเองมักอยู่ผิดที่ผิดเวลาเสมอจึงรู้สึกขอบคุณเธอที่คอยอยู่จัดการเรื่องต่างๆให้จากนั้นก็นำกีตาร์มาเล่นเพลงที่เพิ่งแต่งให้ฟังเพราะได้แรงบันดาลใจจากเธอเมื่อไอดิสกับแพทริเซียเริ่มเมาเธอก็แซวที่ใกล้วันเกิดที่เขาจะอายุ41ปีแล้วเขาเลยอึ้งที่เธอยังคงจำวันเกิดของเขาได้แต่ก็ไม่เท่ากับที่ถูกแซวไม่ใช่ว่าเขาโกหกลุยส์ว่าตัวเองเพิ่งจะอายุ40เขาที่เขินเลยไปถามถึงแฟนของเธอบ้างจนรู้แฟนของเธอมีลูกติดและเธอก็ไม่คิดจะแต่งงานอีกแล้วเขาที่ได้ยินจึงร่วมแต่งเพลงไม่คิดจะแต่งงานอีกรอบแล้วก็ร่วมร้องไปกับเธอส่วนลุยส์ขณะเครียดเพราะท่องบทได้ไม่ถึงไหนเนื่องจากกังวลที่ไอริสกับแพทริเซียอยู่ด้วยกันเธอก็ลุกขึ้นมาเต้นและแต่งตัวแก้เครียดส่วนไอริสกับแพทริเซียทั้งคู่คุยกันถึงความหลังเขากับเธอเจอกันครั้งแรกได้ยังไงทำให้ทั้งคู่ขำและด้วยที่เริ่มเมาจึงเต้นรำแล้วพากันแอบขึ้นห้องทว่าก็ไม่ได้จะมีอะไรอะไรกันแค่จะแต่งตัวเป็นผีไปหลอกลุยส์เท่านั้นในระหว่างที่ไอริสกับแพทริเซียแต่งตัวเป็นผีทั้งคู่ก็ได้สัมผัสและอยู่ใกล้ชิดกันนั่นเลยทำให้ทั้งคู่เริ่มกลับมามีความรู้สึกดีๆทันใดนั้นไอริสที่แอบย่องออกมาจากห้องของแพทริเซียก็เจอลุยส์เข้าพอดีเลยพยายามจะหลอกลุยส์แต่ลุยส์ก็ไม่กลัวแถมยังโกรธเขาอีกเขาเลยพยายามง้อแต่ลุยส์ก็ไม่สนแล้วก็ขับรถออกไปทำให้เขารู้สึกแย่แพทริเซียเลยปลอบเดี๋ยวก็ดีเองเพราะเธอเคยเป็นแบบนี้มาก่อนหลังไอริสช่วยแพทริเซียนำงานเขียนเก่าๆของเธอมาเผาทิ้งก็ออกไปเล่นเทนนิสด้วยกันแล้วสักพักเขาก็เผลอพูดถึงลุยส์ว่าอยากมีลูกนั่นเลยทำให้แพทริเซียโมโหแล้วก็อยากรู้เขาเองอยากจะมีไหมทว่าเขาก็ไม่ยอมตอบแล้วก็หนีเข้าบ้านไปครับด้านแพทริเซียเธอเสียใจมากเลยพยายามเงยหน้าขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำตาไหล และพอตั้งสติได้ก็ตามเขาไปเรียกไอดิสให้ออกมาคุย ซึ่งทีแรกเขาก็ซ่อนเธอแต่สุดท้ายก็ยอมออกมาและโดยที่ไม่อยากทะเลาะกันเลยชวนเธอฟังเพลงที่เขาจะร้องให้พ่อทว่านั่นกลับทำให้เธอยิ่งรู้สึกแย่ดังนั้นพอเพลงจบลงเธอเลยเข้าไปชวนเขาชนแก้วเพื่อระลึกถึงพ่อของเขาและลูกน้อยที่ถูกลืมของพวกเธอจากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันจนได้รู้เธอเคยเอาเด็กออกแล้วก็โทษเขาที่ไม่ยอมไปเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้กลับอยากมีลูกซะอย่างนั้นแล้วภาพก็ตัดมาที่ไอดิสและแพทริเซียเลิกทะเลาะกันแล้วก็มานั่งฟังเพลงซึ่งพอเพลงจบเธอก็บอกเขาเธอขอโทษเธอเคยคิดว่าตัวเองเกลียดเขาแต่จริงๆแล้วไม่เลยอีกอย่างเขาก็ไม่ได้ผิดแต่เป็นเธอเองต่างหากที่ไม่อยากมีลูกเพราะกลัวจะเป็นแม่ที่ดีไม่ได้เลยพยายามโยนความผิดให้เขาเพื่อที่เธอจะได้ไม่รู้สึกผิดแล้วก็หนีเขาไป ซึ่งเขาก็ไม่ได้โกรธเธอแถมยังคงเก็บรูปที่ถ่ายคู่กันไว้ในกระเป๋าเงินนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกดีแต่ก็ไม่เท่ากับที่ได้ยินเขายังรักเธอเสมอดังนั้นจึงลุกขึ้นไปเต้นรำกันในเพลงฉันจะไม่แต่งงานอีกจากนั้นก็เข้าไปอาบน้ำด้วยกันครับเช้าวันต่อมาในขณะที่ลุยส์กลับมาถึงบ้านด้วยสภาพเมาค้างแพทริเซียก็ลุกขึ้นไปเก็บข้าวของทั้งของเธอและไอริสแล้วพอเห็นกระเป๋าเงินของเขาก็หยิบรูปคู่ของพวกเธอขึ้นมาดูเมื่อลุยส์เข้าบ้านก็พบไอริสมายืนรอเธอเลยหายโกรธแล้วก็กลับมาคืนดีกับเขาทันใดนั้นอลิสหญิงสาวที่รู้จักลุยส์ในงานเลี้ยงเมื่อคืนก็ติดตามลุยส์มาเนื่องจากอยากเจอไอริสเพราะเป็นแฟนคลับลุยส์เลยแนะนำให้ไอริสรู้จักเธอพร้อมชื่นชมว่าเธอร้องเพลงเพราะเมื่อแพทริเซียพร้อมก็เตรียมตัวกลับไอริสที่เห็นเธอยกกระเป๋าลงมาเลยเข้าไปช่วยส่วนเธอพอรู้ลุยส์กลับมาแล้วก็ตะโกนกล่าวลาแม้ลุยส์จะได้ยินแต่ก็ไม่ยอมออกไปส่งเธอด้านไอริสเขากล่าวลาแพทริเซียผิดกับเธอที่ไม่ยอมพูดซึ่งเขาก็เข้าใจเธอไม่เคยกล่าวลาแบบนี้เสมอทำให้เธอขำก่อนจะสั่งให้รถขับออกไปโดยไม่ได้แม้แต่จะหันกลับมามองทำให้เขารู้สึกเศร้าซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเธอเลยเมื่อไอริสกลับเข้ามาบ้านก็พบอลิสกำลังดีดกีตาร์และร้องเพลงโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่เลือกจะให้มันจบลงแต่ความรู้สึกยังคงเหมือนเดิมเปรียบเสมือนต้องตกนรกทั้งเป็นดังนั้นทำไมถึงไม่ลองพยายามแล้วกลับมารักกันอีกครั้งนั่นเลยทำให้เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับแพทริเซียและความรู้สึกหลายๆอย่างก็เริ่มประดังเข้ามาหลุยส์ที่เห็นจึงได้แต่มองก่อนสักพักจะมีรอยยิ้มและพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ไอริสเขารีบปั่นจักรยานไปที่ทะเลเพื่อมองหาแพทริเซียแล้วก็รู้สึกเศร้ามากที่ไม่เห็นเธอทว่าจริงๆแล้วเธออยู่ที่ด้านหลังและกำลังมองเขาอยู่ดังนั้นทันทีที่ทั้งคู่หันมาสบตาจึงวิ่งเข้าไปหากันและไม่จำเป็นที่จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดอะไรเพราะในเวลานี้ทั้งคู่ต่างรู้แล้วความรักของพวกเขาไม่เคยจางหายและจะยังคงอยู่กับพวกเขาตลอดไปสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของแพทริเซียที่เผอิญไปเจอสามีเก่าถ่านไฟเก่าจึงคุแล้วก็ได้รู้ความจริงที่ทั้งคู่เลิกลากันในครั้งนั้นเป็นเพราะเธอกลัวจะเป็นแม่ที่ดีไม่ได้เลยโทษเขาแล้วก็หนีไปส่วนเขาก็ไม่อาจรับมือกับเหตุการณ์นั้นจึงหนีไปเช่นกันแต่สุดท้ายเมื่อวันเวลาผ่านไปและพวกเขาได้รู้ว่าความรู้สึกที่มีต่อกันนั้นมันไม่เคยจางหายก็ตัดสินใจกลับมาเจอและรักกันอีกครั้งหนึ่งครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง She is Love หนังได้คะแนนจาก IMDb 4.8 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ